สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับเรื่องอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ ซึ่งใน EP ที่แล้วครูก็ได้กล่าวถึงสมบัติการบวกด้วยจำนวนที่เท่ากันใช่ไหมคะ ส่วนในสัปดาห์นี้คุณครูจะมากล่าวถึงสมบัติการคูณด้วยจำนวนที่เท่ากัน เดี๋ยวเราไปเริ่มศึกษาสมบัติมันเลยค่ะ โอเค มาดูสมบัติการคูณด้วยจำนวนที่เท่ากันของอสมการนะคะ ถ้ากำหนดให้ค่า a b และ c แทนจำนวนจริงใดๆ กรณีที่ c ของเราเป็นจำนวนจริงบวก มาดูค่ะ กรณีถ้า a มีค่ามากกว่า b แล้ว a คูณ c จะมีค่ามากกว่า b คูณ c นะคะ อีกกรณีหนึ่งถ้า a มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ b แล้ว a คูณ c ก็จะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ b คูณ c เช่นเดียวกันนะคะสองตัวเนี้ยจะคล้ายๆกันนะคะเนี่ยเพียงแต่กรณีข้างล่างเนี้ยจะมีเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับเข้ามานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่น ถ้า กรณีที่ a มากกว่า b นะคะ6มากกว่า4 6มากกว่า4เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเราเอาตัวเลขตัวหนึ่งเข้าไปคูณทั้งสองข้างนะคะ ซึ่งนั่นคือค่า c นั่นเอง โดยการค่า c ของครูก็คือ5นั่นเอง ครูก็คูณ5เข้าไปทั้งสองข้างของอสมการนะคะ จากนั้น6คูณ5มีค่าเท่ากับ30 ส่วนด้านนี้4คูณ5เท่ากับ20 ด้านนั้นเราเห็นไหมคะ ด้านล่างนี้30ก็ยังมีค่ามากกว่า20อยู่ดีนะคะ จึงเป็นไปตามกรณีที่ครูกำหนดให้ดังนี้นะคะ ส่วนกรณีนี้คล้ายๆกัน กรณีที่มากกว่าหรือเท่ากับนี่ก็คล้ายๆกันนะคะมาดูกรณีหนึ่งค่ะ ถ้ากำหนดให้ c เป็นจำนวนจริงลบบ้างค่ะ ถ้า c เป็นลบเมื่อไหร่ มาดูนะคะ ค่า a มีค่ามากกว่า b แล้ว a คูณ c จะมีค่าน้อยกว่า b คูณ c ค่ะ เห็นไหมคะ จากตอนแรกมากกว่า ตัวนี้เปลี่ยนมาเป็นน้อยกว่า ถ้าเป็นกรณีข้างบนเป็นยังไงคะ ตรงนี้เป็นมากกว่า ตรงนี้ก็ยังเป็นมากกว่าเหมือนเดิม ถ้า c มันเป็นบวกนะคะ แต่ถ้าเป็นลบเมื่อไหร่ เครื่องหมายจะเปลี่ยนทันทีนะคะ จากมากกว่าจะเปลี่ยนเป็นน้อยกว่านะคะ อีกกรณีหนึ่งถ้า a มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ b แล้วเราจะได้ว่า a คูณ c จะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ b คูณ c นะคะ มาดูตัวอย่าง ใช้เป็น 6 มีค่ามากกว่า 4 จริงไหมคะ จริงนะคะ จากนั้น ถ้าครูคูณลบ5เข้าไปล่ะคะ6คูณลบ5 4ฝั่งนี้ก็ต้องคูณลบ5ด้วยนะคะ คูณตัวเลขตัวเดียวกันเข้าไป ก็จะกลายเป็น6คูณ5เป็น6คูณลบ5เป็นลบ30ส่วน4คูณลบ5เป็นลบ20เราจึงได้ว่าลบ30มีค่าน้อยกว่าลบ20นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูอีกอันนึงนะคะ เมื่อกำหนดให้ a b และ c แทนจำนวนจริงใดๆนะคะ กรณีที่ c ของเราเป็นจำนวนจริงบวก มาดูกรณีแรกนะคะ ถ้า a มีค่าน้อยกว่า b แล้ว a คูณ c จะมีค่าน้อยกว่า b คูณ c ถ้า a มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ b แล้ว a คูณ c จะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ b คูณ c นะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ2น้อยกว่า3เขียนเหมือนเดิมเลยนะคะ2น้อยกว่า3จากนั้นนำตัวเลข เข้ามาคูณทั้งสองข้างนะคะ ตัวเลขนั้นต้องเท่ากันด้วยนะคะ ครูก็นำ5คูณเข้าทาง ฝั่งซ้ายและนำเข้าคูณเข้าทางฝั่งขวานะคะ2คูณ5ก็มีค่าเท่ากับ10 3คูณ5มีค่าเท่ากับ15สังเกตไหมคะ จากข้างบน2น้อยกว่า3ข้างล่าง10ก็น้อยกว่า15ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ยังน้อยกว่าเหมือนเดิม อีกกรณีหนึ่งค่ะ ถ้า c ของเราเป็นจำนวนจริงลบ ถ้า c เป็นจำนวนจริงลบนะคะ มาดูกรณี นี้ค่ะ ถ้า a น้อยกว่า b แล้ว a คูณ c จะมีค่ามากกว่า b คูณ c เห็นไหมคะ เครื่องหมายเปลี่ยนแล้วจากน้อยกว่าเปลี่ยนเป็นมากกว่าถ้า c เป็นลบนะคะ เน้นย้ำเลย ต่อมาถ้า a มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ b แล้วเราจะได้ว่า a คูณ c จะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ b คูณ c นะคะ เครื่องหมายจะเปลี่ยนทันทีนะคะ จากน้อยกว่าก็เปลี่ยนเป็นมากกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับก็เปลี่ยนเป็นมากกว่าหรือเท่ากับนะคะ ถ้าคูณด้วยจำนวนที่เป็นจำนวนจริงลบเมื่อไหร่เนี่ย จากน้อยกว่าก็จะเปลี่ยนเป็นมากกว่า หรือถ้าจากมากกว่าก็จะเปลี่ยนเป็นน้อยกว่านะคะ จะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามกันมาดูตัวอย่างของกรณีนี้นะคะ ให้2น้อยกว่า3เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นถ้าครูคูณด้วยลบ5เข้าไปทั้งสองข้างของมัน2คูณลบ5จะกลายเป็น ลบ10ส่วน3คูณลบ5จะกลายเป็นลบ15ซึ่งลบ10มันจะมีค่ามากกว่าลบ15นั่นเองนะคะ เครื่องหมายจะเปลี่ยนนะคะ เมื่อคูณด้วยจำนวนเต็มลบเข้าไปเมื่อไหร่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเลยค่ะ จงแก้อสมการ 5x น้อยกว่า 10 นะคะ เขียนโจทย์ไว้เหมือนเดิม จากนั้นตัวนี้ก็ยังเขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ ขออภัย ตรงข้ามกับ ครูต้องการจะกำจัด 5 ที่มันคูณอยู่กับ x ใช่ไหมคะ ตรงข้ามคูณก็คือการหารนั่นเองนะคะ หรือการคูณด้วยเศษส่วนของตัวนั้นนั่นเอง อย่างเช่นครูต้องการกำจัด 5 ครูก็ต้องนำ1ส่วน5เข้าคูณทั้งสองข้างของอสมการนะคะ เอา1ส่วน5คูณเข้าทั้งสองข้างของอสมการ จากนั้น 5 กับ 5 สามารถตัดกันหายไปได้นะคะ x คูณ1ก็เลยจะมีค่าเท่ากับ x นะคะ ส่วน 10 กับ 5 ตัดกันได้ไหมคะ ตัดกันได้นะคะ 10 หารด้วย 5 ก็มีค่าเท่ากับ 2 นั่นเอง ดังนั้น x มีค่าน้อยกว่า 2 นะคะ เรามาเขียนเส้น คำตอบกัน เอามาเขียนเส้นกราฟกันนะคะ2 อยู่ตรงจุดนี้นะคะ เครื่องหมายน้อยกว่ากราฟจะเป็นจุดโปร่งนะคะ น้อยกว่ากราฟไปทางด้านซ้ายมือนะคะ โอเค ไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ จงแก้อสมการ 6x มากกว่า 24 วิธีทำ 6x มากกว่า 24 เราก็ลอกโจทย์เข้ามาเหมือนเดิมเลยนะคะ จากนั้นต้องการที่จะกำจัด 6 ที่คูณอยู่กับ x ใช่ไหมคะ เราก็จะนำ1ส่วน6มาคูณเข้าทั้งสองข้างของอสมการเลยนะคะ เห็นไหม เอา1ส่วน6คูณเข้าทั้งสองข้างของอสมการเรียบร้อยแล้ว 6 กับ 6 ตัวนี้ตัดกันนะคะ ข้างนี้จึงเหลือ x คูณ 1 ซึ่งมีค่าเท่ากับ x ส่วนข้างนี้ 24 คูณ 6 เหลือ 4 นะคะ ตัดกันเหลือ 4 เครื่องหมายมากกว่าก็ยังเป็นเครื่องหมายมากกว่าเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ จะยังไม่เปลี่ยนนะคะยังไม่เปลี่ยนกลับเพราะว่ายังคูณด้วยจำนวนเต็มบวกเข้าไปอยู่นะคะยังไม่ใช่จำนวนจริงลบเนาะ เป็นจำนวนจริงบวกอยู่เลยนะคะ โอเคสร้างกราฟให้มันค่ะ มากกว่า4เนี่ย4ของเราอยู่ตรงนี้มากกว่าเฉยๆจะเป็นเครื่องหมายอาจจะเป็นจุดโปร่งนะคะเป็นจุดโปร่งมากกว่าต้อง ชี้ไปทางขวามือนะคะ ไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ ถ้านักเรียนตามไม่ทันนะคะหรือยังไม่เข้าใจเนี่ยนักเรียนสามารถ รีเพย์กลับไปดูได้นะคะย้อนกลับไปดูได้หรือไม่ก็ ทักมาแชทส่วนตัวมาหาคุณครูได้เลยนะคะ inbox มาได้ตลอดเวลานะคะ คุณครูยินดีที่จะตอบให้ค่ะเอามาดูตัวอย่างนี้ค่ะ จงแก้อสมการ 2x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 14 นะคะเขียนโจทย์เหมือนเดิมเลย 2x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 14 a 2คูณอยู่กับ x ใช่ไหมคะ ต้องการกำจัด 2 เราก็ต้องคูณด้วย1ส่วน2เข้าไปทั้งสองข้างของอสมการนะคะ คูณด้วย1ส่วน2เข้าไปทั้งสองข้างเลย จากนั้น 2 ตัวนี้กับ 2 ตัวนี้ตัดกันหายไปนะคะ ข้างนี้ก็เลยเหลือ x คูณ1ก็มีค่าเท่ากับ x นั่นเอง ส่วนข้างนี้ 14 กับ 2 ตัดกันได้นะคะ ตัดกันก็จะเหลือ 7 นั่นเองนะคะ เครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับก็ยัง หันเหมือนเดิมนะคะ เพราะตรงนี้ยังเป็นจำนวนจริงบวกอยู่นะคะ ตัวนี้ยังเป็นจำนวนจริงบวกอยู่ มาสร้างเส้นจำนวนกันค่ะ จากนั้น กราฟของเราจุดของเราที่ได้จะเป็นจุดทึบนะคะ เพราะมีเครื่องหมายเท่ากับเข้ามาด้วยนะคะ จุดทึบตรงเลข 7 นี้นะคะจุดทึบ แล้วเป็นไงคะเขาบอกว่าน้อยกว่าด้วยเนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ แสดงว่า มันจะต้องชี้ไปทางฝั่งซ้ายมือนะคะ ชี้ไปฝั่งซ้ายมือโอเค ไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ จงแก้อสมการลบ 3x มีค่ามากกว่า 27 มาดูกันค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะ ตรงนี้มันเป็นจำนวนจริงลบนะคะ มันเป็นลบอยู่ แสดงว่า เราต้องกำจัดมันออกนะคะ โดย คูณกับ ถ้าตัวนี้เป็นลบ3ตัวที่มาคูณก็ต้องเป็น1ส่วนลบ3นั่นเองนะคะ เอา1ส่วนลบ3คูณเข้าทั้งสองข้างของอสมการนะคะ เครื่องหมายจะเปลี่ยนทันทีเห็นไหมคะ จากมากกว่าจะเปลี่ยนเป็นน้อยกว่า เพราะเราเอาลบเข้าไปคูณแล้วค่ะ เห็นไหมเอาลบเข้าคูณทั้งสองข้างแล้วนะคะ ถ้าตรงนี้เป็นลบตรงนี้ก็ต้องติดลบด้วยนะคะ ดังนั้นก้อนตรงเนี้ย ก้อนเศษส่วนตรงเนี้ยจึงเป็นจำนวนจริงลบนะคะ เอาคูณกันจากนั้น ตัดกันได้นะคะลบ3กับ3ตัดกันได้ตัดกันตรงนี้เหลือแค่ x คูณ1ก็มีค่าเท่ากับ x นะคะ ส่วนข้างนี้ 27 หารด้วยลบ3มีค่าเท่ากับลบ9นะคะ มีค่าเท่ากับลบ9เครื่องหมายก็จะเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าตามตรงนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มแรกมาเป็นเครื่องหมายมากกว่า แต่พอเอาลบเข้าคูณปั๊บเนี่ย เครื่องหมายเปลี่ยนทันทีเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าเลยนะคะมาสร้าง กราฟกันค่ะ ลบ9อยู่ตรงจุดนี้นะคะ เป็นเครื่องหมายน้อยกว่าเฉยๆก็จะเป็นจุดโปร่งแล้วกราฟชี้ไปทางซ้ายมือ นะคะ อีกข้อหนึ่งค่ะ ลบ 4x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ 28 เขียนโจทย์ไว้เหมือนเดิมนะคะ เว้นว่างไว้เหมือนเดิมเนาะ ครูยังไม่ใส่เครื่องหมายอสมการนะคะคราวนี้ครูต้องการกำจัดลบ 4 ครูก็ต้องนำใครเข้ามาคูณคะ ครูต้องการนำ1ส่วนลบ4เข้ามาคูณทั้งสองข้างของอสมการนะคะ เอา1ส่วนลบ4คูณเข้าทั้งสองข้างของอสมการ จากเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับนะคะ เครื่องหมายเปลี่ยนแล้วมาดูตรงนี้ตัดกันได้ลบ4ตัดกับลบ4ตัดได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือแค่ x คูณ1มีค่าเท่ากับ x นะคะ ส่วนข้างนี้ลบ28หารด้วยลบ4ตัวนี้ก็เป็นลบนี่ก็เป็นลบ ลบกับลบตัดกันหายไปก่อนนะคะ แต่ลบ28หารด้วยลบ4เหลือ7นะคะ เครื่องหมายตรงนี้ก็ตามตรงนี้เลยมากกว่าหรือเท่ากับนะคะสร้างกราฟให้มันค่ะ7อยู่ตรงนี้ในเครื่องหมายเนี้ยมีจุดเป็นจุดทึบนะคะ เพราะมีเครื่องหมายเท่ากับด้วยใส่เป็นจุดทึบมากกว่ากราฟไปทางขวามือนะคะถ้าไม่เข้าใจสามารถรีเพย์ย้อนกลับมาดูได้นะคะ โอเค ไปต่อค่ะ จงแก้อสมการ x ส่วน 4 มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 นะคะเขียนโจทย์ขึ้นมา อันนี้ก็เขียนเหมือนเดิมเลยนะคะทีนี้เขาเป็นเศษส่วนก็คือมันก็คือการหารนั่นเองนะคะ หรือเราจะพูดอีกในหนึ่งว่า x หารด้วย 4 นั่นเอง ซึ่งถ้าตรงนี้เป็นส่วน 4 ใช่ไหมคะ เราจะกำจัดส่วน 4 นี้ได้ก็ต้องนำ4 เข้าไปคูณทั้งสองข้างของอสมการนะคะนำ4คูณเข้าทั้งสองข้างของอสมการ จากนั้นเลข 4 ตัวนี้กับเลข 4 ตัวนี้ก็สามารถตัดกันหายไป ข้างนี้จึงเหลือเพียง x ตัวเดียวนะคะ ส่วนข้างนี้2คูณ4มีค่าเท่ากับ 8 นะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้เปลี่ยน เพราะว่าตัวเลขที่เราเอามาคูณเนี่ยเป็นจำนวนจริงบวกนะคะเนี่ยเป็นจำนวนจริงบวกเรามาสร้างกราฟกันค่ะ 8 อยู่ตรงจุดนี้ใช่ไหมคะ แต่ในที่นี้มีเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับใช่ไหมคะก็เป็นจุดทึบตรงเลข 8 นะคะ จากนั้นน้อยกว่าชี้ไปฝั่งซ้ายมือนะคะ ไปข้อต่อไปเลยค่ะ หมดแล้วนะคะ คราวนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่ให้นักเรียนเอาไว้ไปฝึกทำที่บ้านนะคะ ซึ่งคุณครูก็จะมีลิงก์สำหรับ ให้เราไปตอบอยู่ด้านล่างนี้นะคะ คุณครูจะทำเป็นลิงก์ไว้ให้เราไปเขียน แบบฝึกหัดเนี่ยลงในสมุดแสดงวิธีทำให้เรียบร้อย จากนั้นก็ถ่ายรูปส่งมาที่ลิงก์ที่ครูกำหนดให้นะคะ ครูจะกำหนดเป็นข้อเป็นข้อไว้นักเรียนก็ทำการแนบไฟล์แล้วก็ กดส่งได้เลยนะคะ หรือถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถ inbox หาครูได้ตลอดเวลานะคะ ข้างบนนี้เลยค่ะ ตามชื่อเฟซ Nisarat Priawkrathok นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย